นี่แหละครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ mix ไอ้ mix เล็กๆเร่งสุด ไอ้ตอนแรก เร่งประมาณครึ่งนึงบัดนี้เร่งสุดแล้วแต่เหลืออีกฝั่งนึงเร่งประมาณครึ่งเกือบครึ่งเฉียงๆ นะครับ ถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าได้ทำงานเหรอ เก็บเงินอยู่ตอนนี้ถามว่าอยากได้อีก4ใบบ่อยากได้อยู่แต่แบบออกแบบไว้แล้วแบบใหม่ นะครับแบบใหม่ ก็ เอา15เนี่ยดีแน่นอนดีที่สุดสำหรับผมแต่คนอื่น มักจังใดก็แล้วแต่มักเนาะบอกบ่ถูกว่าผมว่า15ดีกว่า ถ้าไอ้ รู้วิธีถ้าแม่น เปลี่ยนขอบเนี่ย DVD ดังแห้งก็จังสิอีกดังนุ่ม มันจะดังนุ่มเด้แต่แม่นถามว่าเปลี่ยนเองได้บ่ได้สบายมาก ตัวข้างบนตัวไอ้ crossover หรือลำโพงเล็กๆเฮาจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้ เฮาจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่ตัวนี้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆจะถามว่าเจาะได้บ่เจาะแล้วก็ขันใส่น็อตได้ แล้วแหละจังซี่เสร็จแล้ว ก็จะเอาลำโพงแบบนี้ กลมๆมาใส่อีกเป็น 4 เป็น 4แล้วก็เสียงก็ดังแห้งดังสะใจอย่างแน่นอน นี่ก็ใช้ได้นะ เปิดตัวนั้นตัวสีดำแล้วก็เครื่องโน้นนะ เครื่องปุ่นถ้าแม่นมีคนมาซื้อเป็นชุดจังซี่ก็สิขายนะครับว่าคอร์ดปีเนี่ยแล้วก็ตัวข้างหลังนี่ก็ใส่ได้นะครับก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวจะหามาเพิ่มอีกอยู่เวลาไอ้ หลังโควิด-19ก่อนนะครับก็สวัสดีนะครับผมใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามาตามที่ร้านที่นี่นะครับ ID Line แล้วก็ Face Line YouTube อีเมล TikTok เข้าได้ทุกช่องทางนะครับชื่อเฟซสุพิวรรณ สุหลักทองนะครับตามยูตามนี่เลยนะครับ นี่ก็รอทุกคนนี่แหละตอนนี้ก็ทำพอได้ใช้พอได้ ชีวิตใช้ชีวิตการเป็นอยู่ ในตอนนี้นะครับผมก็ปรับปรุงเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง นะครับ